โย่สวัสดีครับอยู่กับผมออนเซนนะครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นซีรีส์ของ The Crew กันนะครับทุกคนจากทีมบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก่อนที่เข้าไปรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็สามารถพูดคุยกันได้นะทุกคนอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยดูเซตสกิลกันได้เลยนะครับทุกคนเซตสกิลแรกนะครับก็จะเป็นฟอร์ดนะครับทุกคนขณะถูกโจมตีก็จะได้รับ เอช พี นะครับทุกคนส่วนสกิลที่สองนะครับก็จะเป็นซานี้นะครับทุกคนเพื่อนร่วมทีมจะได้รับเกราะเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าผมเอาไปหนึ่งสี่ไม่รู้ว่าจะช่วยหรือเปล่านะครับส่วนสกิลที่สามนะทุกคนก็จะเป็นอันโตนิโอนะครับได้เกราะเพิ่มอย่างถาวรนะครับทุกคนและส่วนสกิลกดนะครับก็จะเป็น ทัศยานั่นเองนะครับทุกคนและส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็นอาบูเลยนะครับตัวเปิด map นะครับแล้วก็ส่วนไอเทมเสริมเนี่ยก็จะเป็นตะกร้าพิเศษนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนก็ไปรับชมกันในเกมเลยนะครับว่าผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับ let's go ครับแล้วก็อยู่ในแบบอะไรไม่รู้เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเรามาลงสถานีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้เราก็มาลงหนึ่งสี่นะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็เหมือนจะโอ้โห สามตีได้นะครับเยอะนะนี่จังหวะนี้เรารีบเก็บปืนกันนะครับ สวยครับ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับเหมือนเขาจะลงด้านล่างนะทุกคน เกมนี้ผมมาแปลกนะครับปกติผมจะลงด้านบนนะครับวันนี้นัวจะแบบเปิดแผนที่นะครับเลยไม่ได้ขึ้นด้านบนนะครับ เหมือนจะเขาอยู่ด้านบนนะครับทุกคนจังหวะนี้เราใจเย็นนะครับรอดักนะทุกคน โอ้ย คือตรงนี้ก็จะเป็นมุมดักมุมโปรดผมเลยครับแบบดักตู้ได้ฟังเสียงข้างนอกกับข้างในได้นะครับอุ้ย จะไปไหนจะไปไหนหนุ่มโอ้โหปืนไม่ดีนะครับถ้าเป็น เอ เค แล้ว โหเป้าไม่ล็อกโอ้โหเป้าไม่ล็อกเกมล็อกเป้าจริงหรือเปล่าเป้าไม่ล็อกโอ้โห เหมือนได้ยินเสียงคนตรงตู้นะครับ เนี่ย จังหวะนี้ต้องใจเย็นก่อนครับเรา เอ็ม พี ไฟว์ นะครับรอเขาวิ่ง โอ้โห ไม่กล้าเข้านะครับเราไม่ใช่ลูกซองทุกคนมันเยอะด้วยนะครับตะกี้ไม่ใช่เสียงเขาคนเดียวนะครับเราต้องใจเย็นไว้ก่อนครับเหมือนเขาจะขึ้นด้านบนไปแล้วนะครับ โอ้ยด้านบนเหมือนจะมีประมาณตี้หนึ่งเลยนะครับสองตี้เขาไฟกันอยู่นะครับทุกคนด้านนอกด้านในคือเยอะมากครับจังหวะนี้ใจเย็นก่อนนะครับ อุ้ยเหมือนเขายิงกันอยู่ด้านนอกนะครับคนจังหวะนี้เราไปแจ้งก่อนนะ ตาเอ๋อุ้ย โอ้ย มีตัวด้านหลังอีกนะครับเสียงตัวยิงเอ็กซ์แปดนะครับไปไหนเอาล่ะ มันอยู่ด้านหลังอุ้ยไม่ใช่นะครับด้านบนนะทุกคน โอ้โหเสียงด้านบนด้านหลังมันคือมันปนกันไปหมดเลยนะครับ จังหวะนี้ต้องใจเย็นก่อนนะครับ
Okay.
อุ้ยด้านหน้าเรามีนะครับไปไหนน้อง จังหวะนี้ด้านไอ้วอลไปก่อนนะครับ อุ้ย จังหวะนี้ทัศยะ ปาดหัว โอ้โหหัวแดงแดงหัวแดงแดงจังหวะนี้ซ้ำออกก่อนนะครับ อุ้ยเหมือนเพื่อนเขาจะมานะครับ โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนลูกซองก่อนนะครับทุกคน
ขอของหน่อย
เฮ้ย ทำอะไรหัวแตกไปดิน้องฟาร์มออกเลยครับจังหวะนี้
Double kill.
จังหวะนี้เรารีบฟาร์มของก็ไปยิงด้านในครับสวยครับ
Okay.
เอ เค นะครับทุกคนอุ้ย เราเปลี่ยนลูกซองควงดีกว่านะครับผมว่า ไปเปลี่ยนลูกซองควงกันนะครับ เหมือนเขายิงกันอยู่ด้านบนนะทุกคนจังหวะนี้เราอ้อมหลังไปนะครับไปตุ๋ยหลังเขานะครับเหมือนจะมีสองตีเลยนะทุกคนเมื่อกี้ยิงกันนัวตุ้มตามตุ้มตามเลย จังหวะนี้ทุ่ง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 ทำอะไรโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายอุ้ยหมดไปหนึ่งมีมี อุ้ยไม่ตายได้ไงจังหวะนี้ ทุ่ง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 ซาฮูล่าไปดิน้องหมดตีโอ้โห เรามาเก็บทีเดียวสองตีแล้วทุกคนโคตรโหดนะครับตีละตีละตัว <laughs> จังหวะเดี๋ยวฟาร์มของก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาล่ากันต่อนะครับจังหวะนี้โหชิวเกินตีละตัวเลยอะ โอ้โหไม่เจอคนเลยครับทุกคนจังหวะนี้ผมวิ่งมาโอ้โหอ้อมทะโลกอ้อมทะโลกอะไรอ้อมทวีปอ้อมโลกโหย ไม่มีเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเปิดล่านะครับแบบนี้เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในก่อนนะครับเผื่อมีเหรียญเพิ่มนะ ไม่มีเลยครับจังหวะนี้เราไปเปิดล่าก่อนเลยผมว่า ไม่ได้แล้วแบบเนี้ย เปิดล่าก่อนครับ ไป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 
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อุ้ยใกล้ๆเลยนะครับมีที่สไลเดอร์อยู่นะครับเดี๋ยวเราสไลเดอร์ไปเลยนะครับทุกคน จังหวะนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรทุกคนเรียกกันว่าอะไรครับไอ้ตรงสไลด์เนี่ยทุกคนเรียกกันว่าอะไรครับผมเรียกอะไรไม่รู้ครับผมเรียกไอ้ถลายสไลด์สไลด์อยู่แถวๆนี้แหละครับทุกคน นะครับจังหวะนี้เราก็ไป fight กันครับโดย skill The Cruise เนี่ยก็จะมีทัตสึยะนะครับทัตสึยะก็จะดีกว่าออสการ์นะครับทุกคนสำหรับผมนะแต่ว่าเล่นออสการ์ก็ได้นะครับออสการ์อุ้ย เอา ตัวที่เราเปิดล่ามันตายจังหวะนี้ไปก่อนจะมาอธิบายเพิ่มนะครับจังหวะนี้ไปเล่นก่อนนะครับ go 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 เหมือนจะมีตัวด้านล่างนะครับอุ้ย ทำอะไรน้องเอ้ย เอ็งหน้าคุ้นๆนะเนี่ยเอ็งหน้าคุ้นๆนะเนี่ยเหมือนตอนที่ยิง อยู่ตรงสถานีตะกี้ซ้ำออกกันเลยมีตัวขึ้นมาอีกนะครับ
Dominating.
โอ้ย โอ้จังหวะนี้ปาระเบิดก่อนนะครับ เหมือนจะมีตัวอยู่ด้านล่างนะครับไม่รู้เขาจะขึ้นมาหาเราหรือเปล่านะครับโหมีตัวมาแจมอีกนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ เหมือนจะมีด้านล่างยิงมาจากฝั่งนู้นอีกนะครับ เหมือนเขาจะเปิดตู้อุ้ย เขาจะเปิดตู้กันเพิ่งเสร็จนะครับจังหวะนี้เราดันตัวด้านบนก่อนนะจ้าเอ๋อุ้ยโอ้โหยิงไม่โดน อุ้ยกับระเบิดทำไรทำไรน้องสาวโดนพี่ม้วนไปดิ จังหวะนี้ เหลือตัวด้านล่างนี่นะครับประมาณสองตัวนะทุกคนไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับเมื่อกี้ผมเห็นสองตัวนะครับ อาจจะเป็นตี้เดียวกันไม่ใช่เดี๋ยวกี้มันตายเลย ยิงอะไรยิงอะไรน้องแดงๆซ้ำออกกันเลยครับจังหวะนี้ เหลืออีกตัวนึงนะครับ
Rampage.
ไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะครับจังหวะนี้เราสไลเดอร์ไปก่อนกด ice wall ด้วยนะครับถ้าเราจะสไลเดอร์อย่างเงี้ยทุกคน บางคนไม่รู้นะครับว่ากด ice wall แล้วจะมี ice wall ขึ้นแบบนี้นะทุกคนโอ้ยปืนอะไรวะน่ะ เอ ซี แปดสิบ หรือเปล่า patch นี้เขาไม่เล่นกันแล้วน้อง เขา nerf กันมาแล้วนะครับ เอ ซี แปดสิบ นะทุกคน ไปครับไปครับโดย skill ซัตสึยะเนี่ยถ้าเรายิงล้มเราก็จะได้แบบ set skill เลยนะครับเอาเอาเอาไปไม่ได้เหรอโอ้โหเอ้ยจะรีบไปยิงแล้วหน่อยมันก็จะยิงอ่ะมันก็จะเป็นยิงอะไรไปมันก็จะไปไม่ได้พูดมัวหมดแล้วไปไหนแล้วล่ะอุ๊ยมีเป็นตัววิ่งตรงน้ำนะครับ ไปไหน ไปไหนอุ๊ยเหมือนจะมีอีกตัวนะครับจังหวะนี้เอาตัวลงน้ำก่อนเลยจังหวะนี้ซ้ำออกก่อนนะครับทุกคน
Killing spree.
ไป ทำอะไรน้องจังหวะเราวัดนี่เราต้องพยายามตั้งไอวอลไว้นะครับยิ่งเราเล่นมุมซ้ายนี่คือไม่ได้เลยนะครับทุกคนต้องใจเย็นนะครับเรายิงแค่สองสามนัดพอนะครับอุ้ยเหมือนเขาจะอยู่บนหินกับเรานะครับทำอะไรหมดตีไปดีโอ้โหทำไมตายง่ายจังทุกคนเขาไม่รู้หรอว่าเรามานี่แล้วทำไมมันวิ่งไวอย่างวะทุกคนในตัวนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้ก็ใช้กิ้งก่าเปิดดูนะครับเฮ้ยตะกี้กิ้งก่าเหมือนจะบอกมีตัวนะครับเหมือนเขาจะวิ่งออกวงกิ้งก่าเราพอดีนะทุกคนเอ่อที่ส่วนใหญ่เขานักแข่งใช้กิ้งก่ากันนะทุกคนเพราะว่าจะเอาไว้ดู map แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เอ่อมันเหมือนจะมีประโยชน์สุดแล้วนะครับเวลาเขาเกิดใหม่หรืออะไรไงเนี่ยก็จะเช็คได้นะครับว่าตรงนี้ฟาร์มของได้หรือว่าไม่ได้นะครับทุกคนเลยก็ set skill ส่วนใหญ่ของนักแข่งสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นกิ้งก่าครับทุกคนแล้วก็ส่วน set skill เดอะคูดเหมือนเขาจะเล่นเป็นตัว support เหมือนตัวที่สองครับเข้าตามหลังตัวชาร์จนะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอุ้ยจะไปไหนน้องจะไปไหนโอ้โหจังหวะนี้จ่อยวอลเลยนะครับอย่าให้เขาปั๊มยาครับจ่อยวอลเนี่ยทำให้เขาลนนะครับทุกคนเจาะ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 อุ้ยเป้าไม่ล็อกได้ไงจังหวะนี้วิ่งวิ่งวิ่งไปไหนวะวิ่งไปไหนมันปั๊มยาทันได้ไงทุกคนจังหวะนี้ซ้ำออกกันเลยนะครับอุ้ยโดนใครนี่จังหวะนี้ซ้ำออกกันเลยครับไปครับเข้าวงแล้วทุกคนวงแรงนะครับแพทนี้คือเล่นนอกวงไม่ได้เลยนะครับทุกคนคือแบบโอ้โหแรงจริงๆนะครับแบบนี้เล่นยากเลยครับโอ้ไม่ฟาร์มแล้วทุกคนเข้าของเอ้ยเข้าของอะไรเข้าวงกันดีกว่านะครับทุกคนโอ้ถ้าวงบีบอีกนี่เราซวยนะครับไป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 อุ้ยเดี๋ยวรถตุกๆเข้าวงดีกว่าครับทุกคนอุ้ยเหมือนจะมีตัวอีกนะครับเอารถตุกๆเข้าไม่ได้แล้วแบบนี้มีตัวด้านหน้าแล้วนะครับหน้าวงตะกี้นะครับเขายิงอยู่นะทุกคนไปครับจังหวะนี้เข้าวงเลยครับ go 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 นะครับเดอะคูดก็จะเป็นตัวที่สองครับไม่ใช่ตัวชาร์จครับตัวชาร์จก็จะมีวาสนาอยู่แล้วนะครับโดยตัวที่สองปกติก็จะเป็นเกตไฮนะครับทุกคนเดี๋ยวมีตัวยิงด้านซ้ายเรานะครับรีบเข้าวงก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปยิงดักเขาหน้าวงนะทุกคนพยายามอย่าเล่นนอกวงนะครับอุ้ยด้านหน้าเรามีตัวอุ้ยหน้าเรามีนะครับพยายามหลบก่อนนะครับสวยครับเขาไม่เห็นไม่ไม่เห็นพี่เราน้องมีอีกไม่เห็นหรอตะกี้ด้านซ้ายมีไปไหนล่ะอุ้ยไอ้วอลไม่ติดสามออกกันเลยนะครับเดี๋ยวโดนล้านะ
Killing spree.
ด้านซ้ายมีนะครับสวยก็สี่นะทุกคนอุ้ย มีวอลด้านบนด้วยตั้งไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่า ตอนตอนไหนนะครับไม่รู้ว่าตัวนี้ตั้งหรือว่าเพื่อนเขาตั้งนะครับ น่าจะน่าจะตัวนี้ตั้งนะ ไอตัวด้านซ้ายไปไหนแล้วล่ะ อุ้ย แอบแอบหล่อน้องแอบหล่อน้อง ตะกี้ตัวด้านซ้ายที่มันยิงอยู่กับสองตัวนี้มันไปไหนแล้ววะทุกคนไม่รู้ว่าเพื่อนกันหรือว่าอะไรนะครับตรงนี้วงบีบไปแล้วด้วยนะครับอุ้ยสวยครับรถสปอร์ตนะ พอดีเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราขับรถสปอร์ตเข้าวงนะครับ อย่ามีพยายามอย่าเล่นนอกวงนะครับอย่างที่ผมบอกนะคนเล่นนอกวงจะทำให้เราเล่นยากนะครับไปไปไป go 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 อ่ะ โหเปิดล่าด้วยจังหวะนี้ เข้าวงกันนะครับไม่ต้องสนใจนะทุกคน พยายามเล่นแบบใช้สมองนะทุกคนใจเย็นนะทุกคน นี่ฝากไว้ก่อนเถอะเปิดล่าแล้วแบบนี้ไม่รู้ซะแล้วเราเล่นเซต skill ของใครครับเล่นเซตคือ <laughs> เล่นเซต skill ของเดอะคูดก็ต้องโหดแบบเดอะคูดใช่ป่ะทุกคน ไม่น่าใช่ครับผมน่าจะกากกว่าเขาประมาณครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับไม่ได้ครึ่งฝีมือเดอะคูดเลยผม เดี๋ยวนี้วางกับระเบิดก่อนนะครับดักไว้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าไอตัวที่เปิดล่าเราจะมาล่าเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องใจเย็นนะครับทุกคนเล่นหนึ่งสี่นะครับอุ้ย เหมือนจะมีตัวขวามือเราครับด้านในตู้นะโอ้ไม่ถึงด้วย เอื้อมอีกนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะ Free Fire อีกนิดเดียวจะถึงอยู่ละ จังหวะนี้เราเล่นบ้านนี้ดีกว่าทุกคนเพราะว่าบ้านนี้อยู่ในวงนะครับบ้านตะกี้ไม่ได้อยู่ในวงนะครับเนี่ยครับมีตัวในตู้ตัวหนึ่งนะครับ โอ้ยอุ้ยโหปืนเราดีดขนาดไหนเลยเหรอทุกคนโอ้โหไอ Free Fire มันมีปืนดีดด้วยเหรอครับเนี่ยโคตรจะ Amazing Free Fire เลยนะครับแบบนี้ แต่วันนี้เราเปลี่ยนที่ก่อนนะครับทุกคนเราไปเคลียร์ไอ้ตรงตู้ดีกว่านะครับตรงนี้วงบีบแล้วด้วย จังหวะนี้ต้องเปิดหัวตรงตู้แล้วปะ แต่ตัวเปิดล่าเราจะไม่ดันหาเรานะครับไม่รู้เขาเปิดล่าทำไมนะทุกคนกดผิดหรือเปล่าแบบนี้ ไม่รู้ว่าตัวตรงตู้เขารู้ว่าเรายังอยู่หรือเปล่านะครับ เราต้องใจเย็นนะ ตัวตรงตู้อุ้ย ทำไรทำไรทำไรอุ้ย อุ้ยนี่ไงหัวหัวไปดีหัวหัวแดงแดงหัวแดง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 สีเหลืองเฉยงงเลย แต่วันนี้เราเข้าวงก่อนนะครับของเขาไม่น่ามีอะไรทุกคนผมไม่ไปเก็บแล้วกันนะครับพอตอนนี้ของเราฟูลแล้วนะครับ มามา ผมพยายามไม่เล่นโทก้อนนะครับพอดีหลายๆคลิปผมเล่นโทก้อนแล้วทุกคนอาจจะเบื่อนะครับพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนหลายแนวนะครับไปเล่นซองควงบ้างลูกซองยาวบ้างนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ บ้างอะไรบ้างครับพยายาม เหมือนเขา fight กันนะครับจังหวะนี้เรา ไปแจมดิเขา fight กันแบบนี้เหลือห้าตัวสุดท้ายนะคนพยายามเราต้องไปแจมมือมือที่สามนะครับเพราะว่า คือเวลาเขายิงเราเจ็บเนี่ยเอ้ย เวลาเขายิงกันเจ็บเนี่ย เราก็จะได้ ไม่หูไม่ดาวได้ไง เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ พยายามเราจะจะได้แบบอะไรอ่ะเขาเลือด very low อ่ะเออเลือดแบบเลือดต่ำแล้วเราจะแบบยิงเขาตายง่ายนะครับประมาณนั้นนะทุกคนแต่ว่าถ้าเขาเลือดเต็มเนี่ยเราก็ซวยไปนะครับเหมือนเขาจะขึ้นอยู่ด้านบนตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีตัวมาชาร์จเรานะ เฮ้ยเอ้า ไม่รู้ไม่รู้เหรอน้องโอ้โห ไม่หัวเลยจังหวะนี้ปุ่มผมมีปัญหาจัด มีตัวดันเรานะครับโอ้โหเปิดโคด้าด้วย จังหวะนี้ปาดโอ้โหไม่โผล่นะครับ มาเขาไม่ดันเราสักตัวเลยว่ะพยายามเขาพยายามวิ่งเข้าบ้านหมดเลยว่ะอุ้ย แดง เหลือตัวนึงครับ พยา มาดิพยา มาดิพยามาดิ ภาวนาอย่าให้เขามี มี มาดิเจ็บมาก จังหวะนี้ ดันเลยนะครับมาดิโอ้โหมาดิผมเมื่อกี้ผมจะพูดว่าภาวนาอย่าให้เขามีเข็มชุบนะครับไอตัวที่ดาวโอ้โหง่ายเกินแต่ว่าตะกี้ยิงหัวได้ไงครับโปหรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับคนสำหรับคลิป skill ของ The Crew นะครับคนทุกคลิปนี้ก็อาจจะโชว์ skill แบบได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยครับสปอนเซอร์ก็ยังว่างอยู่นะครับทุกคนใครที่อยากให้ทำคลิปของใครเนี่ยคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว